เขาไม่เคยทำให้ตัวเองรู้สึกแบบไม่ดีเลยนะ พี่จ๋า จะไปไหนวิว วิวถอดเกงวิวถอดเกงถอดเกงดิถอดเกง
โอ้ยแหลก เฮ้ยเหี้ยแหลกติดติดติดลิ้นติดติด
อย่ามาอ้างอย่ามาอ้างถอดเกงหน่อยนี้สิครับพวกเราคือเก่ง
แก้ว
โอ้
โอ้อะไรโอ้อะไร
อะเอ๊ะ
โอ้อะไรเราอะ
พอก้าร้องเพลงพอก้าร้องเพลงแบบเออ
เอาไปใช้กับแม่
เฮียแล้วเรื่องคือเรากับเพื่อนโดนล็อกประตูบลาบลาแล้วก็พวกเราก็คือต้องพวกเราต้องสั่งเกงแล้วพวกเราต้องเอากันให้เสร็จก่อนถึงจะไปได้
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เราเล่นกดสตาร์ทแม่ง
ว่าก็พี่กายบอกในคลิปก็ได้ว่าเออต้นกล้าไปเป็นอาหารต้นกล้าแก่
ไม่มึงไอสัตว์
นั่นแหละเออต้นกล้าแก่ต้นกล้าเผื่อกินยาคนนั้นเจ๊ก็ลอยลอยลอยเข้าไป
อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กูตายกูวิ่งออกก่อน
เอ๊ะดู เอ้
อะไรมากูไม่ได้หรอกไอ้ชักโครกเลย
เอ๊ รอบแรกตายไงรอบแรกตายไง โอเค
ว่ากูจะรู้กันเก่งไอ้เวน
เออ ไหนวะคนไหนวะมึงเห็นคนตรงไหนไหนเห็นคนตรงไหน
ไปต่อ
เนี่ยแล้วมันก็วิ่งไปทางนู้นอ่ะ
เออเห็นคนตรงไหนวะ ไหนปะ
ไหนวะ
แน่นแน่นอ้าวยัดหมาย
มึงเจออะไรเมื่อกี้เนี่ย
เจ็บผี
เจอฝี ข้างในมีอะไรดูดิ
ขี้เขาตดหายวิ่ง
ไอ้ทหารสำรวจทหารก็มาสำรวจเลย อุ้ย
เออ
ได้ยินเสียงไหมอ่ะ
มันมีพลังงานบางอย่างว่ะ
กูได้ยิน <coughs> กูได้ยินเสียงคน หิวน้ำ
เข้าไปดิ
เฮ้ย ไอ้ก้าเข้าไปสิ
โอเคห้องนี้ไม่เป็นไรทุกคนเข้ามาได้
กระหน่ำกระหน่ำ
เออกระดำหาของหน่อย
เฮ้ย ไม่มันแปลกๆนะทำไมนี่มันมาอยู่นี่อ่ะ
คุยอะไรตีพังแม่งเลยโอ้
โอ้โห ทุกคน
ไปใกล้สามคน
สามคนไป
กูเข้าก่อนก็ได้เนี่ย
อู้
โอ้
โอ้โหออก
มึงกะจะแทงให้ไส้กูทะลุเลยหรือ
มันโดนแล้วตายไหมไม่ตาย ฉัน คือปีศาจจาก นรกหัวคก
ใกล้ๆ เปิดนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงทิ้งกูเฮ้ย เฮ้ยมึงเปิด เฮ้ยที่นี่แม่งบ้าอยู่คนเดียวอ่ะ
ไป
เฮียกูว่ามึงไปหากัญชามาดมมาปะเนี่ยฮะ
ไม่เคยก็ไม่อยาก ไม่เคย
ห้องนี้ไม่อะไร ไม่มีอะไรหรอกมั้งห้องเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันปิดประตูนี้กูเฮ้ย
บอก
ไอ้วิวยาวิวยาวิวยา
เข้าไปเราอะ
เฮ้ย
วิวยา
เฮีย ไอ้เฮียแม่งจะปิดประตูขังกู นี่อะไรตรงนี้ใช่ไหม โอ้ย
เข้าดิ อุ้ยตัวอะไรเข้าดิ
เฮียเห็นนะเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เห็นดิ
ไอ้วิวเนี่ยอย่าเล่นอย่าเล่น
เห็นเฮียอะไรมันจะล็อกกูหาห้อง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอเคไปตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้
เออพี่กายไปก่อนดิห้องน้ำ ไม่ไปเหรอ
อุ้ย อุ้ยกระตุกอุ้ยกระ ตุกมีกระตุก
แม่งกระตุก
โอเคห้องนี้
นิดนิดหน่อยหน่อย อุ้ย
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 โอ้ motherfucker motherfucker
แผ่นดินไหวอีกแล้ว
ตัง
เฮ้ยเขาเพิ่งกินอิ่มเนี่ยเขาเลย เนี่ย
เลยอย่างวะ
เล ยเฮียอะไรให้เกิด earthquake ไว้บ้า
Hello motherfucker
ออกมาออกมา
เอาไปไหนกันนะ ไม่รอเลย
ไปดูห้องอื่นไง โอ้โหห้องนี้อุ้ยจู่ยาว
<laughs>
ไม่จู่เขายาวเลยอุ้ยหาย ไม่ต้องออกไอสัตว์ไม่ต้องออก
เฮ้ยมีหมีผี กัน นี่
อะไรอะไร
เปิดให้กูก่อน
เปิดเปิดเปิดไปไปไป ไม่แกล้งกันฮะไม่แกล้งกันแล้วไม่แกล้งกันไม่แกล้งกัน
ห้องนี้ห้องนี้
ไปรีวิว
มึงอะไปดิ
เฮ้ยพี่เอง
มึงให้แต่คนอื่นนำไปไหม
Hello motherfucker
เฮ้ยมีแต่ศพ
โอ้
ไปกันเลย
อุ้ย
โอ้
โอ้โห มีจวยขึ้นมาบนเตียงด้วยเฮ้ยนี่มันจะขังกูอีกแล้วใช่ไหม
กายปิด
ไม่พี่ไก่
ปิดดิ
ค้ำประตูไว้
ไม่ได้ไม่ได้วิวนี่กูมีลูกน้องลูกน้องกูดีมากกว่ามึงอีกนี่ห้องอะไรเนี่ย
ไปลูกน้องดี
อ้าวไอสัตว์ให้กูอยู่คนเดียวอีกอ้าว ถ้าเจอปืนกูไม่แบ่งเลย
ไปวิวไปวิวไปวิวไป
นี่
ดูมันดูมันดูความเหี้ยของมัน
มันไม่ได้เฮี้ยหรอกแม่งจะแรงแต่เกิดไอ้ที่เนี่ย
นี่ทันเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเข้าไปดิ
พี่ไก่เรายังไม่ได้ไปทุกห้องเลยนะ
ห้องอันแต่ตรงนี้ไว้ก่อนเหลือห้องสุดท้ายแล้วใช่ปะล่ะ
เนี่ยห้องเนี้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 ย
ห้องไหน เออว่ะ ฮัลโหล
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 ฮัลโหล motherfucker
ห้องนี้มีอะไรวะ
ฮัลโหล motherfucker
ฮัลโหล it's me
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เปล่าเห็นพ่ออยู่แล้วตกใจ
อะไร
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยรหัสเหรอโอ้ยรหัส
มันเป็นรหัส
ควยอะไร
อุ้ยพี่ไก่
ควยอะไรอ่ะเปิดได้ไหมทุกอย่าง
โอเค ตรงอ๋อมันใช่มาตรงแรกนี่ว่ะก้านี่
อ๋อตรงนี้ประตูไม่เคยเปิดหรือไง
มันเหมือนว่าเราต้องกลับเราต้องได้กลับมาแถวๆนี้แน่ๆอ่ะ งั้นเราไปห้องสุดท้ายกันดีกว่า
เราต้องขึ้นนี่แน่ๆเลยพี่ไก่ดูดิ
ไม่เราไปห้องสุดท้ายเนี่ยห้องที่เรายังไม่ได้เปิดเนี่ยห้องเนี้ย ฮัลโหล
เฮ้ยดูดิ นี่มันพ่อพี่ไก่นี่นา
ไอสัตว์เล่นพ่อกูแล้ว ดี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  เปิดดิ
พี่ยังเล่นพ่อพวกเราเลยพี่ไก
โอเค่ ก็ใช่อยู่แต่เหลือพ่อไอ้ก้าเหลือพ่อไอ้ก้าเหลือพ่อไอ้ก้า
<laughs>
แกบอกใจเย็น
ก็บอกไม่เอานะอุ้ย
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เอาเฮือมันเจ็บจังเลย
บ้านเขาเละหมดไอ้สัตว์ผีบอกกูจัดไว้ดีมึงจัดสเละเลยอ่ะ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ท่านแน่ ไอสัตว์อะไรเนี่ย
เอ๊ะอันฮันมีฮันแน่ด้วย อะไรวะ
ไอสัตว์มึงอะไรเนี่ย
อันนั้นนี้
มันไม้กางเขน
ไม้กลางควย
ไปใส่ไหนไปใส่ไหน น้องเอาไปใส่ไหนวะ
จะไปรู้ไหมเนี่ย ตกหายไปแล้วอะ
อ้าว จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย หายจริงไหมเนี่ย
จริง จริง
อ้าว
พี่กายเข้าไปดิ
ไอ้ก้ามันมาเดินบังอ่ะมันก็ฟาดหัวนำโป๊ะ
อย่าเล่นดิ
มึงอะอย่าเล่นดิเอ้ย
วิว
วิว
ลิ้นอะ โอ้ไอ้นี่มันกดไม่ได้แล้ว ไม้กางเขนมันต้องมาใส่นี่แน่เลย
เฮ้ยนี่ไง ห้องนี้เรายังไม่ได้เข้าไปเลยนี่หว่า
ไม่ใช่กล้าเป็นคนเปิดอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนาลี
เย็ดแม่เอ้ย
นามันคืออันนาลี
อีหน้าหี อะไรอะ
ไอ้ก้า ไอ้ก้าบอกไอ้สัตว์
อะไรวะ Then his hand
หัวใจกูจะวายตาย
waste just to find family killed it
โอ้
ก็คือ โดนฆ่าไปตะกี้นี้เราเห็นหน้าพ่อไอ้กล้าอะไรเงี้ย หล่อมาก หล่อหล่อ
อยู่แล้ว
หล่อจนหลงเลยหล่อจนกูเผลอปิดไฟตัวเองเลยอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูตะโกนเลย
เฮ้ยเข้ามาดิ
ห้องนี้ก็ยังไม่ได้สำรวจ เนี่ยน่ะมันบอกเราว่าอะไรวะเบรกดิวคอสเราเจอมา2อันแสดงว่าขาดอีก3อันเว้ย
พี่กายอยู่ไหนล่ะ
ไอ้ตรงแรกเลยอะตอนเข้าตรงเข้าเกมอะ เนี่ยมาดูดิมาดูดิมาดูดิ เห็นนะ เห็นข้างบนปะ
อือฮะ
เออมันให้เราหาให้ครบอะน่ะมันแล้วมันมีท่อด้วยน่ะ
แสดงว่าเราทำผิดอันหนึ่ง
มันแสดงว่าเราหาไม่ครบ
ก็ให้ไง เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
มึงไม่เห็นตัวดำๆเหรอ
เห็น
อ้าว
เออตกใจไง
อะไรอะมันดิ้นทำอะไรทำอะไร
ไม่รู้
ดึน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  อ้าวไอ้สัตว์เฮ้ยอย่าขังกูมัน ซ้าย ล่าง up right up left เอ้านี่ไง
เอานี่ไง พี่ไก่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ก็จะได้ หาในเน็ตดิเฮีย แม่งคือมันจะมีคำใบ้ซ่อนอยู่เว้ยแต่ว่าคำใบ้แม่งหายากมาก เขาบอกอะ บอกว่าหลายคนไม่ผ่านตรงนี้เยอะเว้ย ไหนตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
ลงหา
ลงอาหาร ลงบวกไม่ได้เหรอ
โอ้ย
<laughs>
เออมัน
อ้าวแล้ว ลงยายหารไม่ใช่ ทำไมต้องเอาด้วย
อุ้ยนี่ไงเจออันหนึ่งแล้ว
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
อะไรวะ
โอ้โห
นี่มันก้อนเนื้อ
วิวแฮมเบอร์เกอร์วิวเข้ามึงเข้าไปกินดิ
เดอะซีรีส์ เออ เฮ้ยอย่าขังกูดิเฮ้ยโอเค ไป ไป เอาไปไว้
เราจะเดินไปเอ้ย
อุ้ย อุ้ยเอาหายเลย
ปาไปสัก สักปาเลยหายเลยตรงนี้
หายเลย ไม่เป็นไรช่างหัวมัน
นี่ไงถืออยู่เนี่ยหายไปไหนอะ
เพราะว่ามันคือการช่างหัวมันเว้ย
เอาพี่กายจะเอาไหมเนี่ย
เอาดิถือกัน
ช่างหัวปลีไม่ได้เหรอทำไมต้องมันด้วย
เพราะมันอร่อยไง ไม่มีอะไรเลย อ๋อนี่ห้องนี้เปิดแล้ว โอ้เฮีย
นะหายเรียบร้อย
เอ้ยมีตุ๊กตา
แต่แก
มันต้องทำลาย
ตุ๊กตาเหรอ
ไม่หมายถึงไอ้
อุ้ย
นั่นน่ะ
ลุงตุ๊กตาเด็กอ้าวเฮียหาย เนี่ยเปิดได้ไหม
โยนใส่ นายเฮบิว
อุ้ยเฮียตกใจ
อะไรวะ
ไม่เมื่อกี้ใครเดินผ่านหน้าพี่ตกใจ
ไม่รู้
นี่ไงนี่อันนึง
ตีมัน
เออตีให้มันหายไปเลย แสดงว่าเราเหลืออันนึงอะเด็กใช่ไหม นี่ห้องน้ำ
ไม่ล้ม
ห้องน้ำที่ไม่มีโถฉี่
มันบอกว่า มันบอกว่ากี่อันอ่ะ
5 อัน เราเจอมาแล้ว4 อันไง เหลืออันนึง นี่อะไรเนี่ย ตีได้ปะ
ทางไม่ได้มาทางนี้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 
เฮ้ยพังได้แต่ว่าต้องมุดไป โดนทำไมทุกคนทำไม ตูดูดูดูตูตูตูอะไรวะ Easter egg ไม่เอา Easter egg เอา Easter egg ไปก็ทำไม Easter egg ไอ้สัตว์นะ Easter egg เหรอตีแม่งเลย โอ้เสียเวลาว่ะกลับทุกคนกลับ ตู
หวังว่าวิวน่าจะเจอนะ
เออไม่ใช่ออกไปกูเจอเลย อยู่ระวังวิวเฮ้ยอย่าง
อะไร นี่ไง
นี่ไง
มึงอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะ
เจออะไรวะเจออะไรวะ
คนโดดมาต่อหน้ามันก็ขำ ผมก็จะกลัว
อ๋อนี่จุดแรก
นี่ไงลุมเจ็ดนี่หว่าลุมเจ็ด
เออ จุดแรกเราหาอันสุดท้ายดีกว่าปะ มองหน้าหาพ่อเหรอ อ๋ออุ้ย
อุ้ย
มึงใครเนี่ย
เอานี่ไงคนข้างบนไอ้บิว
อเล็กซ์ ห้องนี้
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
ไกห้องนี้เอา
อยู่ ไหน
นั่นไงมีคนตกเปล่าวะ
อุ้ย
เฮ้ย
จะบอกให้พี่เข้ามาไงพี่ไก่
โหเจ็บไหมเนี่ย ให้กูมาโดน
ให้กระเจ็บปะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บให้กูมาโดนระเบิดโง่ๆอันหนึ่งอะนะ
ใช่
ไหนห้องนี้มีอะไร
กลับทันไหม อ๋อนี่ไงใช่ปะ
ไม่
ตอนนี้เราอยู่บนหัวของเดวิล5พี่กาย เอ้ยเราอยู่ประตูทางไอ้นั่นอ่ะ
อ๋อ เออฮะ
ที่พี่กายบอกว่ามันมีท่ออะ
นี่ไง ใช่มันไม่ใช่ท่อเว้ยมันเป็นหน้าต่าง เนี่ยสุดท้าย เยี่ยมอ๋อเห็นแล้วไอห้อง นี่ไอห้องที่เราเจอตัวสีดำๆอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย อ๋อพี่กายที่เราจะไปเอาแล้วมันหล่นจำได้ไหม
เออ
มันกลายเป็นรู
แล้วห้องนั้นอยู่ไหนวะ
ฮะ อันนี้ไปไหนอ่ะก็พังเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไอห้องที่มันเป็นรูอะไอห้องที่มันเป็นตัวดำๆอะที่มันดูบักๆอะ
ก็นั่นไงพังแล้วพังแล้วพังแล้วอีเวนต์เปิดแล้ว
เอาฟังแล้ว โอเคกำลังไป ไปทุกคนไป เฮ้ยเปิดอะไรจริงด้วยเฮีย
ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
เดี๋ยวให้เปิดให้เปิดวะ บอสเหรอ
อุ้ย
อุ้ย เอาอีกแล้ว ไอ้บอสส้นตีน one shot kill เนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยบอสตัวนี้นี่หว่า
มันคล้ายๆกันแต่ว่าคนละ map กันไง
ใช่ ที่มันจะวิ่งชนนะ
มีเลข8 8B 8 2ตัวที่2คือ8หาโค้ดให้เจอหาโค้ดให้เจอ มันจะมีโค้ดตามอยู่มันมีโค้ด อ่านกูตาย
อุ้ย มันไม่มีที่แอบเลย เราเจอ C ไม่นั่นเลข5พี่
C เลข5โอเค 8C นะ8อะไรนะ
แปดอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว
ไอ C ที่มึงเห็นตะกี้นั่นคืออะไร เลขอะไร
ห้า
85โอเค
ฝั่งนู้นวิวโอ้ยวิวตรงไปเออ
อู้ไอชี้แม่ง one shot kill ว่ะ เฮียแม่ง one shot kill อ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ นึกอยู่นะ
โค้ดแล้วโค้ดมาใส่ตรงไหนอ่ะ
โค้ดเราค่อยหาตอนนี้เราหาไอ้นี่ก่อน
เอ้ยต้นกล้าเจอ 3D 3D
นี่ 3D
3D อ่ะ 3D
3D
ใช่ต้องเรียงเป็น alphabet ป่ะต้องเรียงเป็น alphabet ป่ะ
853 ใช่ 853เจอห้องอันนั้นแหละ853หา A ให้เจอหา A ให้เจอ
ก็นั่นแหละที่การแกบอกเลยหา A
0853
พี่กายจะเลขศูนย์ได้ไงอะ
ใช่ไหม0853 ได้แล้ว ไอวิวอะ
ไอวิวมา
โอเค ไปเรามาจบ part สุดท้ายกันดีกว่า เฮียอะไรวะ
ก็ว่าต้องมีอะไรแน่
มันมีอะไรแน่ๆเลย ไอ้เชี่ยไม่ได้กวงอย่างนี้มานานแล้วนะเนี่ย
ๆไอวิวเดินถอยหลังอะ
โอเคไม่มีอะไร เชี่ยประตูสุดท้าย
เมตรว่ะใช่ไหม
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อเราอ๋อเราผ่านแล้ว
เอ้ยอ๋อ
โอเคนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู Garry Mod อันนี้นะฮะถามว่าทำไมอันนี้คือครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าการหาเกมดีๆแบบนี้ใน Garry Mod มันหายากมากซึ่งตอนนี้มันเริ่มไม่มีให้เล่นแล้วถ้าเรายังฝืนเอา map มาเล่นอีกมันจะเป็น map กากๆใช่ไหมกะ
ฮะ
ถ้าเราฝืนเล่นอีกมันจะเป็นเกมกากๆนะ
ใช่
จะเป็นเกมกากๆที่แบบไอเชี่ยไม่น่ากลัวแถมไม่ทำให้เราไม่ผ่านด้วยอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะทุกๆวิวเนี่ยโอ้โหบอกเลยกิงกล่องแก้วนี่เป็น
ใช่
อะไรที่ the best แล้วในช่องอะนะคนดูเยอะมากเลยกิงกล่องแก้ว
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันในคลิป รวมฉากฮากิงกล่องแก้วนะผม
เจอกันจ้ะตีดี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 